I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
Khanthep เว็บซื้อขาย ID เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่เซเฟล่ากันนะครับทุกคนเซเฟล่าเนี่ยเป็นเหมือนตัว mage support นะครับผมถ้าใครกำลังมองหา mage ที่มี damage ด้วยมี skill support ทีมด้วย สามารถ skill ได้ไกลๆนะรำคาญเนี่ยก็เล่นเซเฟล่าได้เลยนะครับ ฝึกเล่นเซเฟล่าได้เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นเซต item rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับ Agony เนี่ยผมออกมาเพื่อผมอยากได้ damage ในการตัดเลือดพวกแท้งนะครับมันไม่ใช่ตัดเลือดสิทำ damage ใส่แท้งเข้าให้มันแรงๆนะครับผมก็เลยขึ้นเป็น Agony มาแล้วก็ขึ้นเป็น Apocalypse เลย แต่เกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องออกตัดเลือดนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีอารัมนะครับแต่ที่ผมไม่ออกตัดเลือดเร็วเนี่ยเพราะว่าผมรวยนะครับผมก็เลยต้องการ item damage ก่อนเพื่อจะมาปิด damage เพื่อจะมาจบเกมได้อย่างเร็วๆนะครับผมแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมค่อยขึ้นตัดเลือดนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นตัดเลือดเนี่ยออกเป็นตัวแข็งก็ได้นะครับแต่ผมว่า late game แล้วเนี่ยตัดเลือดก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มมีดูดเลือดมี sustain กันที่มากขึ้นนะครับตัดเลือดก็เลยจำเป็นนะครับผมแต่ถ้าเล่นเกมทรงๆไม่ใช่เกมนำแบบนำเยอะๆนะครับเป็นเกมตามเกม ทรงๆเนี่ยคือเราไม่ต้องออกเป็น Agony นะครับขึ้นตัดเลือดมาแทน Agony นะครับผมก็คือลงเท้าแล้วก็ตัดเลือดเลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็น Apocalypse นะครับไอ้ดาบสีฟ้าๆนะครับผมไม่ต้องออกเป็น Agony นะไอ้หน้ากากแดงนะครับผมแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นตัวแข็งก็ได้หรือไม่ก็ก่อเกิดก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็เป็น คาถาดูดเลือดก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซต item นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นเซเฟล่า mid lane นะครับผมสำหรับคนที่ขอเซเฟล่าพวก support roaming มาเนี่ยก็รอหน่อยนะครับเพราะว่าผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะตำแหน่งนั้นนะผมเล่นอยู่ mid lane นะครับเล่น carry เล่นป่านะครับเล่นอยู่3ตำแหน่งนะครับตำแหน่งอื่นเนี่ยใครที่ขออะไรเข้ามาเนี่ยก็น่าจะรอนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับแล้วมันเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ถนัดนะครับแล้วผมไต่ rank ผมก็ต้องเล่นตำแหน่งที่ผมถนัดเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่ผมชอบนะครับผม ยีน่าโผล่มาจากตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ยมันเป็นตัว offlane ไม่ใช่เหรอ โอเคเราขอ stun ต่อหนึ่งทีนะครับผมเรามีซูเปอร์แมนนะ โอเคเราได้อีกี้นะครับผมเราก็ตีไปถ้าสู้ไม่ได้เรา flick นะเราซื้อนะเราซื้อนะ น่าจะได้ first blood หรือเปล่า มาผมสู้ว่ะ โอเค เมื่อกี้นี้คือผมกด skill 2แล้วเขาตายเลยนะ เพราะว่ามันติด passive เราตายนะครับผม ทุก skill ของ Sephera เนี่ย ถ้าเกิดกดเนี่ยจะติด passive หมดเลยนะครับ จะทำ damage เวทนะครับผม ส่วน skill 1เนี่ยจะทำ damage 2รอบนะครับ กดรอบแรกแล้วก็ทำ damage อีก1รอบเป็น damage ตีนะครับผม เนี่ยพอกดแล้วมันจะตีฟรีเป็นเวทนะครับผม มันจะคล้ายๆกับพวก Apocalypse พวก item ป่า พวกอะไรพวกนี้นะครับผมก็ มันจะตีธรรมดาเป็นเวทนั่นแหละ damage ครั้งต่อไปนะครับผม วิธีการ gank นะครับ ใช้ skill 2วิ่งเข้า gank นะครับ สมมุติ ว่า creep เป็นเยน่านะครับผมเราก็จะ stun โดนเยน่าเต็มๆเลยนะครับ อย่าเดินเข้าไปแล้วก็ค่อยกด skill 2นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับผม คือตัวเราต้องเดินโยกกลับมาอีกนะครับ มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ เข้า gank เนี่ยก็คือกด skill 2เข้าทำได้เลยนะครับเนี่ยต่อไปนะครับ มันอาจจะเห็น damage เป็นตัวเลขน้อยนะครับผมแต่ damage มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะสำหรับ skill 1 damage 2รอบนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งทีนะ คือเข้าสู่ช่วงกลางเกม late game มาแล้วเนี่ยคือเซฟีร่าเป็นหนึ่งตัวที่จ่าย damage ใน teamfight ที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะ เพราะว่า skill เนี่ย skill 1เนี่ยปล่อยทีโดน 3 ตัวเลยนะครับผม skill 2ก็หมู่นะครับกด passive กด skill ทีหนึ่ง passive ติดเต็มนะครับเห็นปะที่ผมเข้าทำนะครับผมก็ใช้ skill 2เข้าทำนะ heal เพื่อนไปหนึ่งทีนะครับผมให้เพื่อนรอดนะครับนี่เป็นไง มันเป็นเหมือน mage damage แล้วก็ support ไปในตัวด้วยนะครับ มีทั้ง stun มี heal นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เล่น support เพื่อนได้เล่น damage ได้ค่อนข้างที่จะสนุกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญด้วยนะครับสำหรับตัวเซเฟล่านะครับ แล้ว patch เนี่ยเซเฟล่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ด้วยมีพลังแฝง Alchemy เข้ามา มันทำให้เซเฟล่าเนี่ยได้เงินที่ไวขึ้นเซเฟล่าเนี่ยมันต้องการของนะครับ มันถึงจะเก่งต้องการของต้องการเลเวลมันถึงจะเก่งนะครับผม โอเคแล้วก็ใช้ตอดเนี่ยเห็นป่ะเวลาที่ผมเข้า gank อ่ะผมก็จะ2เข้านะครับผมแล้วก็1ไปเรื่อยๆ1ไล่ตี1ไล่ตีไปเรื่อยเนี่ยทุกคนง่ายๆคือเขาก็ตายละ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบนต่อนะครับผม ผมจะขึ้นเป็นอาโกนี่เลยนะเพราะผมคิดว่าเกมเนี่ยคือสกอร์ผมค่อนข้างดีแล้วเงินผมค่อนข้างรวยนะครับก็เลยจะขึ้นอาโกนี่มาเพื่อจะมากดอารัมเขานะครับผมแต่จริงๆออกตัดเลือดก็ดีนะครับแต่ผมชอบเป็นอาโกนี่มากกว่านะครับในเกมแบบนี้นะครับมันเป็นเกมนำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเกมนำเนี่ยเราก็ต้องการของ damage เพื่อจะมาปิดเกมนะครับผม ตัดเลือดเนี่ยยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ในสำหรับความคิดผมนะในตอนนี้นะครับผมแต่ ไม่แน่นะผมอาจจะออกตัดเลือดนะครับผมแต่ตอนนี้จะเป็นอาโกนี่ก่อนนะครับ เพื่อหลายๆคนถามก็มาพี่ทำไมไม่ออกตัดเลือดเจออารัมอะไรเงี้ยคือก็ประมาณนี้นะเหตุผลของผม เนี่ย skill 1เราตอดไปเรื่อยๆนะโดน3ตัวนะครับผม damage หนักมากนะ เราก็รอ skill 1เรื่อยๆ2ไป stun ให้โดนนะครับผม stun ไม่โดนไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อกี้นี้ยังไงก็ตายนะครับระวังเอาอีกนิดนึงนะครับผมเดินโยกหน่อย จับแล้วนะโอเค เราได้บนกันได้แล้วเนี่ยทุกคน เข้ามาเพื่อน เดี๋ยวผม stun ให้ โบ๊ะ stun ไม่โดนหรอทุกคนต้องกด ulti นะ เอาอีกมันค่อนข้างแรงนะครับผม ได้แล้วเนี่ยถ้าซุปไถออกมา ค่อยๆเล่นไปตีธรรมดา <laughs> ตีธรรมดาก็ได้แล้วนะ เอาโอ้โหถ้าเกิดเขาเข้าใกล้ระยะอย่างนี้คือเล่นยากนะต้อง flick ออกนะครับผมไม่งั้นโดนโยนฟรีนะ โอเคเพื่อนเราค่อนข้างที่จะเล่นดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาเคลียร์ wave กลางกันต่อนะครับ หาเงินไปเรื่อยๆนะครับผมพอมี fight ก็ไป fight นะ เดี๋ยวเราเติมเลือดก่อนก็ได้นะครับ แต่เหมือนว่าผมไม่กลับดีกว่านะครับผมเพราะว่า creep ชนนะครับแล้วผมก็มี Phoenix Tear มีเลือดหลังป้อมให้เก็บถ้าเกิด Phoenix Tear ผมมัน level up เนี่ยมันก็จะได้เลือดได้ mana คืนมานะครับผม ก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับแล้วตัวเราเนี่ยคือ ถ้าเรากด skill ใช่ไหมมันจะได้ heal ด้วยนะครับผมแล้วมันก็จะ heal เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะเพื่อนที่เลือดน้อยสุดนะครับผมก็ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น support ได้ปะผมกด skill แล้วผมก็จะได้เลือดคืนมาด้วยนะครับมันจะเป็นการฟื้นฟูเลือดตามพลังเวทของเราเนาะ ยิ่งพลังเวทเยอะก็ยิ่งฟื้นฟูเลือดเยอะนะครับผม ก็ไม่ต้องกลับบ้านได้ถ้าเกิดมี blue เงี้ยก็กด skill เล่นๆไปนะครับผมไม่ต้องโดนฮีโร่ก็ได้นะครับดูดิ อารัมโดนอารัมคือโดนผมเจ็บมากนะตอนเนี้ยเอาทองก็เจ็บนะ มาดิผมได้เรื่อยๆนะผมได้เรื่อยๆนะ แล้วผมกด skill แล้วเลือดผมเด้งเลยนะก็คือแบบเล่นได้เรื่อยๆอ่ะถ้ามี blue อ่ะ มันจะอารมณ์เหมือน ก็ไม่เชิงล้อเลี้ยวนะครับ <laughs> แต่ก็แบบป่วนนะ จะบอกว่ามันเป็นล้อเลี้ยวก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก เรากดป้อมได้เฮ้ยอย่างนี้เล่นได้นะมาดิโอ้โหไม่โดนนะครับผม stun ค่อนข้างยากนะต้องฝึกหน่อยแต่ดู damage ผมนะแรงมาก แรงมากนะครับแรงมากนะครับมาดิเอาอีกยังไง skill ไป stun เรียบร้อยน่าจะตายนะครับผมสวย เหมือนจะไม่แรงแต่แรงนะ skill อ่ะเพราะว่ามันจูจิกนะครับมันใช้ได้เรื่อยนะ4วิ damage ทีหนึ่ง4วิ damage ทีหนึ่งสำหรับ skill หนึ่งนะครับผม มาอย่างงี้ก็ต้องโอ้โหเขาจับว่ะอุ้ยสวย stun กด ulti ไปรัวๆอุ้ยซูเปอร์แมนผลักอย่างงามทุกคนโหมาว่ะผมว่าช็อตนี้เรามาว่ะเรามาแล้วว่ะซูเปอร์แมนยังไงผลักออกมา skill 2ผมจะมาแล้วโบ๊ะไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ skill 1โอเค ได้ป้อมปะ โอ้สวยสวยสวย โห fight นี้เราค่อนข้างที่จะสวยจัดผมเล่นกับซูเปอร์แมนอะ3-1อะ <laughs> damage พอด้วยนะ เคลียร์ wave กลางไปก่อนนะครับตอดเลือดได้ก็ตอดนะครับผม skill 1เราไกลอยู่แล้วนะ โอเคเกมนี้คืออู้สกอร์ผมดีจัดมาดีตอดเลือดไปดูอารามครับผมครึ่งหลอดไปแล้วนะ เฮ้ยค่อยๆนะครับผมแต่น่าจะตายนะซูเปอร์แมนเราน่าจะรอด โอเค stun โอ้โหไม่รอดหรอซูเปอร์แมน ต้อง ulti นะเนี่ยช็อตเนี้ย ulti เข้าไปโอ้โหเขากด ulti หลบเหมือนกันว่ะทุกคน ulti ผมทำ damage ด้วยนะ แล้วก็ heal ด้วยนะครับผม heal เลือดด้วยนะ heal creep อ่ะเออตายปะเนี่ยเรียบร้อยฮิวไปหน่อย โคตรพลาดเลยผม ตามเพื่อนไปนะครับตัวนี้มันเป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนดีนะครับผมเพราะว่ามันมี skill support เพื่อนนะครับแล้วก็มี damage ด้วยนะ เยน่าอยู่ในพุ่มนะครับเพราะว่าผมเห็นนะเห็นปะ เรียบร้อยเอาอีก ยังไงโอ้โหเจ็บว่ะไอตัวเนี้ยไออีกกี้อ่ะ โอ้อลัม กด ผมกดตีทันนะครับผมแต่ก็เจ็บอยู่ดี โอเคอีกกี้ได้ปะไม่ใช่สิเอาอีกนะครับโอ้โหน่าจะตายแต่ผมก็เกือบตายเหมือนกันนะกด skill หนึ่งเพิ่มเลือดมาหนึ่งทีนะครับผม เดี๋ยวเรารับ wave บนนะไม่มีคนรับเลยนะผมต้องมารับนะครับต้องรับอย่างห่างๆนะครับผม ปัก ต่อไปเอานกไปอีกหนึ่งทีเอาปลานะครับผมไม่ใช่นก ปลาจิกปลาจิก โอ้โห skill หนึ่งเราค่อนข้างที่จะ damage แรงเลยนะ damage 700นะครับแล้วตีธรรมดาอีก700นะครับแล้วก็บวก Apocalypse อีก700นะครับผม damage 2,001นะครับ 2,200เลยแหละเพราะว่ามีเศษๆอะไรเงี้ยอีกกด skill หนึ่งทีทำ damage ทีหนึ่ง2,200นะครับ กด skill หนึ่งแล้วก็กดตี damage ออกมา 2,200 โคตรแรงเลยนะ 2,200 เนี่ย <laughs> damage เหมือนจะเบานะครับแต่ไม่เบานะ มาดิดูนะโบะดูเลือดครับผมตาย ตายมาดิมาดิยืนเป็นก๊อตเลยตอนเนี้ยยืนกระจายยืนปล่อยปลาอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห โคตรเดือดเลยวันทุกคนเกมเนี้ยผมเนี่ยเดือดจัดโอ้โห skill ทีครึ่งหลอด skill ทีครึ่งหลอดทอนต้องวิ่งกลับบ้าน เฮ้ยช่วยเพื่อนตีป้อมก่อนช่วยเพื่อนตีป้อมก่อนมาดิยีน่ามาต้อง ulti แล้วนะครับผมแล้วก็สวนบุ้ม โบ๊ะเข้าไป stun ปับ หนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยมาดิ น่าจะจบบ้านได้นะ แต่ผมจะกักให้ผมจะกักให้โอ้แต่เหมือนจะกักไม่ไหว โอ้ต้อง flicker ออกเขาเกิดกันเร็วมากเขาเกิดกันเร็วมาก เขาเกิดกันเร็วมากอีกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ได้นะมาดิ มาดิมาดิมาดิอุ๊ย ว้าวไปดิไอ้หนุ่มผมไปละ เฮ้ยผมอยากได้บูจังอยากได้บูจังเลย เฮ้ยไวโอขอนะไวโอ โอเคใครเอาไปไม่รู้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรแต่ผมเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างผมจะตายไปเนี่ย อ้าวอีอยู่บนนะน่าจะเคลียร์ได้โอ้ไม่ได้ละ อย่าฝืนแล้วกันวาร์ปแล้วกันทุกคน ขอต่อเลือดหน่อยเฮ้ยผมเล่นลึกไปป่ะเนี่ยมันผมจะเล่นลึกไปนะ ระวังหน่อยระวังหน่อย เอ้ยใจเย็นโอ้โหจับถึงด้วย ulti รัวๆ พึบรอดไหมมาดิฮิวเลือดขึ้นมาโอ้โหเลือดฮิวขึ้นมาอย่างเยอะ เอ้ยมันยังตามอีกโอเคแลกไปโอ้โหไม่คุ้มเลยเขา shutdown ผมวะ เดี๋ยวเอามังกรก่อนนะ เราได้ buff มังกรมาละ buff มังกร เออเฮ้ยให้ใจเย็น เอามาได้นะสู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอผมแรงนะผมแรงนะผมแรงนะ คือ buff มังกรค่อนข้างที่จะ combo กับอาโกนี่ของเรามากๆเลยนะ buff มังกรมันก็เผาเลือดนะครับอาโกนี่มันก็เผาเลือดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ combo กันทำให้เราแรงขึ้นมากๆเลยนะ คิวเลนเราเขาหลุดไปพักหนึ่งด้วยนะครับผมหลุดไปแป๊บหนึ่งนะน่าจะเป็นที่เน็ตนะครับผมเงินโหลนะคิวเลนเข้ามา <laughs> ผมก็ว่าป่าเราหายไปไหนแต่ช็อตนี้เราต้องคอย skill support เพื่อนนะครับ heal ไป ulti นะครับผมโหผมฮิวให้เพื่อนไม่ทันว่ะ พลาดจัด เพื่อนโอ้โหโดนจับคาป้อมโอ้โหแล้วผม skill ไปแล้วด้วย ก็จบเลย มา โอ้โหมันพาผมออกว่ะ เคเราได้มานะแต่ก็ไม่ได้ป้อมอยู่ดีปะ โอ้โหเอาอีกมาตายปะเนี่ย โอเครอดอยู่โอ้โหมันยังเกี่ยวกลับไปได้อีก ตีป้อมเถอะเพื่อนตีป้อมหน่อยคิวเลนเอ้ยคิวเลน คิวเลนเราเหมือนแหลกจริงๆว่ะทุกคนเขาน่าจะแหลกนะ เฮ้ยทาร่าเอาเหรอ โอ้โหผมโดน flicker จับปะเนี่ยเอ้ยกด ulti แล้วด้วยอาจิบหายแล้วเรียบร้อยโอ้โห ตายครับผม ตึงเฉยเลยว่ะทุกคนเกมเนี้ยจากเกมนำๆมันตึงไปได้ไงวะเพราะว่าป่าเราหลุดนะเฮ้ยคิวเลนใจเย็นดิพ่อหนุ่ม ผมว่าโอ้โหผมตายอีกแล้วแน่นอนเพิ่งเกิดโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ เอาบัมมังกรก่อนทุกคน เกมนี้เริ่มจะไม่ใช่แล้ว จากผมจะได้คลิปแล้วเนี่ย ผมจะไม่ได้คลิปแล้วตอนเนี้ย เพื่อนตั้งใจเล่นกันหน่อยคิวเลนนายใจเย็นๆนะเพื่อนนายเรารู้ว่านายหลุดแล้วแบบ นายเข้ามาเกมมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพื่อนเกมฝั่งตรงข้ามของน้ำมากเลยนะ โอ้โห เหนื่อยจัดเลยทุกคนเกมเนี้ยผมว่าโอ้ใจเย็นเพื่อน เอ้ยโอ้โห flicker skill หนึ่งเอ้ย skill สองวิ่งเร็วหน่อยลกไปหมดแล้วผมตอนเนี้ยลกไปหมดละ <laughs> โอเคเกมน่าจะกลับมาสถานการณ์ปกติแล้วนะคิวเลนน่าจะแบบ ไปควบคุมสติได้ละเอาน้ำลดหัวโอ้ยิงแรงเกินทอนเพื่อน โหมันยิงแรงจัดเลยว่ะทอนอ่ะ โหเริ่มได้ไม่ไหวนะเฮ้ยคิวเลนปิดหลังได้นะ ผมตามหน่อยโอ้คิวเลนเราวูบไปแล้ว เพื่อนไหวเหรอวะ แต่ทอนตายนะทอนก็เกิดไปแล้วอ่ะ โอ้โหผมโดนเขาโซนออกมาว่ะ โบ๊ะ โบ๊ะก็เกิดแตก เฮ้ยไม่แตกก็ตายไปเลยเฮ้ยได้ดิเพื่อนได้ โอ้โหไม่ได้นะครับ ซูเปอร์แมนเล่นขวาอยู่นะโอ้โหเราได้อีกกี้ไม่แค่คนเดียวนะแล้วเราก็ได้ก่อเกิดทอนมา แต่ไฟหน้าเราน่าจะได้เปรียบแล้วนะเพราะว่าเขาไม่มีก่อเกิดแล้วนะทอนอ่ะ โหตึงว่ะทุกคนตึงจริงเกมเนี้ย คือจากเกมไม่ตึงก็ตึงได้นะครับผมสามารถเล่นให้มันตึงได้นะ <laughs> ตอนนี้ผมมีตัดเลือดแล้วนะตอนแรกผมยังไม่ออกนะครับแต่ว่าเกมที่ผมต้องจำเป็นต้องใช้ตัดเลือดแล้วว่ะเพราะว่า เกมมันตึงจัดเลยว่ะ ตอนแรกกะจะจบเกมเร็วๆแล้วนะแต่ว่าคิวเลนมันหลุดไงทุกคนกะจะจบชิวๆ เฮ้ย ถ้าฆ่าไม่ได้ว่ะทุกคนถ้าเกิดทอนตายเนี่ยผมคิดว่าเกมเราน่าจะง่ายขึ้นมากๆเลยนะ ทอน damage มันอยู่ที่ทอนเยอะมากเลย แล้วก็ขอให้แบบ ROE มันเข้าพลาดนะครับผม เราต้องอย่าเล่นแหลมนะคือผมเล่นแหลมไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่า damage เขาแรงมากแล้วนะ ผมเริ่มรับ damage ไม่ไหวแล้ว ต่อหน่อย ต่อหน่อยเฮ้ยจ้า ถ้ามันเกี่ยวติดผมว่าจะตายไปแล้วคิวเลนเฮ้ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเพื่อน ไปดิครับ เฮ้ยข้างล่าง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 ช่วยซุป ทุบเอามา เฮ้ย โห ผมว่าเราน่าจะจบได้ว่ะทุกคน เยน่าเข้าหลังเยน่าเข้าหลังเพื่อนดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยโอเคเอาว่ะเอาว่ะเข้ามาเรื่อยๆทีละคนว่ะจังหวะโลกว่ะผมต้องไล่ทอนผมต้องไล่ทอนละมึงอย่ากันดิทอนถอยออกไปผมยอมตายเองเพื่อนเพื่อนฝากด้วยทาร่าทุบหัวมันโบะโบะ ไวโอตีป้อมไปเพื่อนรัก ไวโอเพื่อนรัก จัดไป สุดยอดเลยเพื่อนๆโอ้โห นึกว่าจะแพ้ซะแล้วโอ้ยแต่ไหวอยู่นะเพราะว่าคลิปกำลังมานะครับผม โอเคสำหรับในทางการเล่นเซฟีร่า mid lane ก็ประมาณนี้นะครับผมต้นเกมโคตรมันท้ายเกมโคตรเหนื่อยนะลุ้นจะจัดนะครับผม ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม